ดาวโชคลาภกำลังย้ายเข้าสู่เรือนการเงินของท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทำไปเรื่อยนะคะ บายเนเน่พยากรณ์ค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีธนูนะคะ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี้ค่ะ อ่ะ ท่านที่ลัคนาราศีธนูนะคะ ดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระพฤหัส พฤหัสคือเลขห้านะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคมดาวประจำตัวยังคงอยู่ในเรือนอรินะคะ แต่ว่าดาวอรินะคะ จะย้ายหลังจากวันที่ห้าธันวาคม และดาวอริดวงนี้นะคะ นอกจากจะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับอริศัตรูแล้ว ยังเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลาภด้วยค่ะ อ่ะ เรามาดูที่ดาวประจำตัวท่านก่อน การที่ดาวประจำตัวของท่านอยู่ในเรือนอริ สิ่งที่ท่านจะต้องระวังในลักษณะของสุขภาพก็คือให้ระวังในลักษณะด้านความเครียดนะคะ หรือว่าอาการปวดหัวไมเกรนหรือปวดหัวข้างเดียวค่ะ ในส่วนของการเงินนะคะ ดาวการเงินของท่านคือดาวเสาร์ ดาวเสาร์คือเลขเจ็ดนะคะ อยู่ในเรือนสหัชชะ ให้ท่านระวังเกณฑ์ของการเสียเงินไปกับพี่น้องเพื่อนฝูงหรือการเดินทางต่างๆนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านยังมีเกณฑ์มีข้อดีในด้านของการเงินค่ะ เนื่องจากว่าหลังจากวันที่ห้าธันวาคมนะคะ ดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์เลขหกนะคะ เป็นดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องลาภและเป็นดาวเกี่ยวข้องกับอริ จะย้ายเข้าสู่เรือนการเงินของท่านค่ะ แล้วการย้ายรอบนี้ได้ตำแหน่งที่เรียกว่าเทวีโชคนะคะ ส่งผลให้ท่านมีเกณฑ์หรือมีโอกาสของการได้ลาภในลักษณะที่แบบเจอปัญหาแล้วมีเงินเข้ามา เจอปัญหาแล้วได้ลาภหรือมีเกณฑ์ของการได้ในลักษณะของทุกขลาภ โดยเฉพาะจะได้ในลักษณะอ่าถ้าเกี่ยวข้องกับการเสี่ยงโชคจะเป็นในลักษณะเลขที่ท่านไม่คิดว่ามันจะถูก ท่านจะมีเกณฑ์ได้อาจจะเป็นในลักษณะนี้ค่ะ ต่อมาในด้านของการงานนะคะ ดาวการงานของท่านยังคงลอยอยู่ในเรือนวินาศนะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคม มันจะเป็นช่วงจังหวะที่ว่าให้ท่านระมัดระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการงาน โดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารการเจรจา ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับคำพูดค่ะ เช่นท่านพูดอะไรดีกับใครแค่ไหนในที่ทำงาน คนอื่นก็จะมองเหมือนไม่พอใจท่านได้อ่ะอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังเนาะ
ส่วนเกณฑ์ของการเสียเงินไปนะคะให้ท่านระวังการเสียเงินไปกับพี่น้องเพื่อนฝูงนะคะ
แล้วก็ให้ระวังความผิดพลาดในลักษณะเกี่ยวข้องกับ
หรือว่าเสียเงินไปกับเขาเรียกว่า
เอกสารสัญญาต่างๆค่ะ
เกณฑ์ซ่อมบ้านซ่อมรถหรือว่าเกี่ยวข้องกับญาติผู้ใหญ่ฝั่งแม่ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ต้อง กังวลใจไปนะคะอดทนอีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวผ่านเดือนธันวาคมไปนะคะ ก็คือจะถือว่าค่อยๆเริ่มดีขึ้นค่ะ ต่อมาในด้านของความรักนะคะ ดาวคนรักคู่ครองของท่านคือดาวพุธนะคะ ดาวพุธเป็นเลขสี่นะคะ ซึ่งยังคงลอยอยู่ในเรือนวินาศค่ะ ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้สำหรับท่านที่มีคู่นะคะ ให้ท่านระมัดระวังสุขภาพของคู่ครองของท่าน โดยเฉพาะสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับช่วงคอเนาะ ไม่ว่าจะเป็นอยู่ดีก็แบบเจ็บคอบ่อย หรือเกี่ยวข้องกับหลอดลมไทรอยด์ทอนซิลนะคะ อาจต้องหาเวลาดูแลสุขภาพซึ่งกันและกันเนาะ ส่วนสำหรับท่านที่โสดมันยังไม่ใช่จังหวะที่ดีในการในการโฟกัสด้านคู่ค่ะ